วันนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เป็น เดือนที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ในทางคณะสงฆ์ถือว่า มีความสำคัญ ก็คือ เป็นวันสอบบาลีสนามหลวงของ ชั้นประโยคปทแปดกับประโยคปทเก้า ซึ่งจะสอบสามวัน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 นี้วันที่หนึ่งวันที่สองแล้วก็วันที่สามวันที่หนึ่งก็ ประโยคปทแปดก็เป็นวิชาแต่งฉันภาษามคธ ประโยคปทเก้าก็เป็นวิชาแต่ง ไทยเป็นมคธ ส่วนวันที่สองก็วิชาแปลแปลไทยมคธเหมือนกันวันที่สามก็แปลมคธ เป็นไทยเหมือนกันนะสอบที่ วัดสามพระยาทั้งหมดทั้ง ประโยคปทแปดปทเก้าแล้วก็บาลีศึกษาแปดบาลีศึกษาเก้า <coughs> ก็ขอ เป็นกำลังใจให้นักเรียนที่จะเข้าสอบทุกรูป ส่วนประโยคปทหกกับประโยคปทเจ็ดนั้นได้สอบ เสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อวานนี้นะสอบตั้งแต่วันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อยากจะนำ สิ่งที่เป็นธรรมะมาคุยกับท่านทั้งหลาย โดยเฉพาะข้อสอบในชั้นประโยคปทหกนะวิชาแปล ไทยเป็นมคธซึ่ง นักเรียนก็คงจะรู้อยู่ออกสอบใน อรรถกถาธรรมบทภาคหกเรื่อง อัญญตระพราหมณะนะพราหมณ์คนใดคนหนึ่ง ที่อยากจะนำมา พูดกับท่านทั้งหลาย ใน สองสามประเด็น ในเนื้อหาสาระเนี่ย <coughs> เนื้อหาสาระก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรง เห็นอัธยาศัยของพราหมณ์คนนี้ว่า มีอัธยาศัยที่จะ บรรลุมรรคผลนะบรรลุมรรคผล คือพระองค์มีอนาคตังสญาณที่สามารถที่จะ มองเห็นนะมองเห็น อุปนิสัยใจคอของพราหมณ์คนนี้ว่าสามารถที่จะโปรดได้นะสามารถที่จะโปรดได้พระพุทธองค์ก็เสด็จไปพราหมณ์คนนี้เป็นชาวนา กำลังไถนาอยู่ นะกำลังไถนา แต่พราหมณ์เป็นคนเป็นมิจฉาทิฏฐิคือมีความ ไม่ได้มีความเห็นที่ไม่ถูกต้องไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาก็แล้วกันนะเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่ได้นับถือพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปหาพราหมณ์คนนี้นะ พราหมณ์คนนี้ก็พราหมณ์กำลัง ไถนาอยู่พระพุทธองค์ก็สนทนาปราศัยนะพราหมณ์ก็ไม่ได้ยกมือไหว้ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะเรียกเรียกพราหมณ์มาพราหมณ์ก็มาหาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็พราหมณ์ทำอะไร นะ พราหมณ์ก็กราบทูลว่ากำลัง ไอ้ แผ้วถางนาอยู่นะพระพุทธเจ้าถามแค่นี้นะ ถามแค่นี้แล้วก็ เสด็จไปนะสนทนานิดเดียว นะสนทนานิดเดียว วันต่อๆมาก็มาอีกนะกำลังทำอะไรไถนานะวันอื่นๆก็ก็มาในลักษณะอย่างนี้นะทุกวันพระพุทธเจ้าก็มาสนทนาปราศัยทุกวัน นะทุกวัน จนพราหมณ์นั้นเกิดความคุ้นเคย นะ พราหมณ์ก็คิดว่าเออ พระพระพุทธเจ้าเนี่ยพระสมณโคดมเนี่ยมาตั้งแต่วันแรกที่ที่เริ่มจะ ไถนานะจนถึงบัดนี้เนี่ยมาสม่ำเสมอเป็นประจำเนี่ย ก็เลยเกิดความคุ้นเคย ก็กราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ท่านมาตั้งแต่วันที่ข้าพเจ้าแผ้วถางนาเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามข้าวกล้าเนี่ย มันเผ็ดผล มัน มันให้ผลแล้วแล้วก็ <coughs> จะแบ่ง <coughs> จะแบ่งส่วนให้ท่าน นะจะแบ่งปันให้ท่าน ข้าพเจ้าถ้ายังไม่ให้ท่านเนี่ยก็จะไม่ไม่บริโภคใช้สอยเองนะจะไม่บริโภคเองก็ถือว่าตั้งแต่นี้นี้เป็นต้นไปเนี่ย ท่านเป็นสหายของข้าพเจ้าก็แล้วกันนะมีความ มีความ คุ้นเคยแหละมีความ เรียกว่า ถือเป็นสหายถือพระพุทธเจ้าเป็นสหายเป็นเพื่อนนะเป็นเพื่อน คราวนี้ต่อมาในข้าวกล้าของพราหมณ์เนี่ยมันก็เผ็ดผลแล้วก็มันออกดอกออกผลอะไรต่างๆนะแล้วก็ นาก็ สามารถที่จะเกี่ยวได้ พราหมณ์ก็เตรียมอะไรทุกอย่างที่จะ เกี่ยวข้าวนะที่จะเกี่ยวข้าวทุกสิ่งทุกอย่าง ปรากฏว่าในคืนนั้นเนี่ยนะ ฝนห่าใหญ่มันก็ตกลงมานะ ข้าวกล้าข้าวที่เตรียมจะจะจะเกี่ยว ก็ปรากฏว่า ลาภนาโสนไปหมดเลย นะ เช้ารุ่งขึ้น พราหมณ์พอมาเห็นแค่นั้นก็เกิดความเศร้าโศกเสียใจ คือความเศร้าโศกเสียใจเนี่ยนอกจากเสียดายของก็เป็นส่วนหนึ่งแหละ แต่ที่เสียดายอีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวโยงไปถึงพระพุทธเจ้า เออเราตั้งใจว่า ข้าวกล้ามันเผ็ดผลแล้วเนี่ย จะแบ่งปันให้สมณโคดมเนี่ยเพื่อนของเราเนี่ย แต่มันก็เสียหายแต่แล้วความปรารถนาของเราเนี่ยมัน มัน มันไม่ถึงเป้าหมายเนี่ยมันผิดหวังซะแล้วเพราะฉะนั้นพอผิดหวังก็เกิดความเสียอกเสียใจนะเกิดความเสียอกเสียใจ ต่อมาพระพุทธเจ้าเสด็จไปที่บ้านของพราหมณ์ก็ไม่เห็นพราหมณ์ก็เลย ถามนะ ถามพวก ลูกน้องนะคนใช้ทั้งหลายว่าพราหมณ์ไปไหนก็เล่าให้ ฟังว่าพราหมณ์นอนอยู่ในห้อง นะพระพุทธเจ้าก็ให้ เรียกพราหมณ์มา บอกพราหมณ์เป็นอะไรเนี่ย พราหมณ์ก็กราบทูลให้ทรงทราบว่า ตั้งแต่ท่านมาเนี่ย นะ ท่านมาเยี่ยมตั้งแต่วันแรกแล้วก็ข้าพเจ้าก็เกิดความคิดว่าที่จะถวายท่านแล้วก็ได้บอกไปแล้วเนี่ยแต่ปรากฏว่าเมื่อคืนเนี่ย ข้าวต่างๆเนี่ยมันเสียหายหมดเลย นะ เออ ข้าวต่างๆก็ไม่เสียหายหมดเลยเพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าเนี่ยก็เสียอกเสียใจอาหารการกินก็กินไม่ได้นะไม่อยากจะกินเนี่ยมันมันตรอมใจมันท้อแท้ใจ นะเพราะฉะนั้นก็ ก็เลยเกิดอาการอย่างนี้ พระพุทธองค์ก็ถือโอกาสถามว่าพราหมณ์ ท่านรู้ไหมว่าความเศร้าโศกเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร นะ พราหมณ์ก็ไม่รู้อะ แล้วพระองค์รู้เหรอ พระพุทธองค์ก็ตรัสบอกว่ารู้ ความเศร้าโศกก็ดีภัยต่างๆก็ดีเนี่ย มันเกิดมาเพราะอาศัยตัณหา นะตัณหาคือความอยากเนี่ย พระพุทธองค์จึงตรัสเป็นพุทธภาษิตที่ปรากฏในพระธรรมบทว่าตัณหายะชายเตชายตีโสโกหรือว่าชายเตโสโกอันเดียวกันนะในพระไตรปิฎกกันในอรรถกถาจะจะแย้งกันนิดหนึ่ง ตัณหายะชายติชายเตโสโกหรือชายตีโสโกเนี่ย ความโศกย่อมเกิดเพราะตัณหา ตัณหายะชายเตพยัง ภัยย่อมเกิดเพราะตัณหา ตัณหายะวิปมุตตสะนัตถิโสโกกุโตพยัง ความโศกย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้พ้นวิเศษแล้วจากตัณหา ภัยจักมีแต่ที่ไหนก็คือหมายความว่าคนที่หลุดพ้นจากตัณหาแล้วความโศกก็ไม่มีภัยก็จะมีแต่ที่ไหนได้คือไม่หมายความว่าไม่มีทั้งความโศกไม่มีทั้งภัย แต่ถ้ายังมีตัณหาเนี่ยตัณหาก็เป็นเหตุให้เกิดความโศกตัณหาเป็นเหตุให้เกิดภัย นะอันนี้พูดย่อๆก่อนอันนี้คือคือใจความพุทธพจน์ สิ่งหนึ่งที่อยากจะ พูดให้ท่านทั้งหลายนะโดยเฉพาะนักเรียนก็ตามพระสงฆ์สามเณรและญาติโยมก็ตามเนี่ย ให้เห็นอย่างหนึ่งก็คือ แนวทางในการเผยแผ่ของพระพุทธเจ้าเนี่ย <coughs> พระพุทธเจ้าใช้จิตวิทยาในการเผยแผ่พระศาสนา นะ จะไป จะไปโปรดพราหมณ์เนี่ย นะ จะไปสอนพราหมณ์จะให้ธรรมะพราหมณ์เนี่ย พราหมณ์ยังไม่มีศรัทธาเลื่อมใสเนี่ย นะ ก็ต้องใช้ไปสนทนาปราศัยตีสนิทให้เกิดความคุ้นเคย พอเกิดความคุ้นเคยนั้น พราหมณ์ก็ อาศัยความคุ้นเคยก็ถือว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็นสหายนี่เป็นเป็นเป็นแนวทางเป็นเทคนิคในการเผยแผ่ศาสนาที่ถูกต้อง นะเพราะฉะนั้นเราจะไป ให้ใครศรัทธาเลื่อมใสเนี่ย ถ้า ไปวันแรกเขายังไม่ศรัทธาไม่เลื่อมใสอย่าไปท้อแท้ใจ พระพุทธเจ้าใช้เวลาแค่กับพราหมณ์คนเดียวเนี่ยไม่น้อยนะตั้งแต่เริ่มไถนาจนจนจนข้าวกล้ามันออกเนี่ยใช้เวลา ต้องหยาบๆก็ไม่ต่ำกว่าเดือนแหละนะ ที่มานะพยายามที่จะไป ทักทายจะไปสนทนาปราศัยให้พราหมณ์เกิดความไว้วางใจเกิดความคุ้นเคยใจ นะเพราะฉะนั้นเราจะให้ใครศรัทธาโดยเฉพาะสมภารเจ้าวัดทั้งหลายเนี่ยที่อยู่ต่างจังหวัด บางทีเราเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับครูบาอาจารย์กับพระเถระทำไมพระเถระ ญาติโยมเขาศรัทธาเลื่อมใส นะแต่ทำไมเราเนี่ย ญาติโยมเขายังไม่ศรัทธาเลื่อมใส ถึงวันหนึ่งถ้าเราสร้างบารมีมันก็ไม่เฉกเช่นเดียวกับพระเถระทั้งหลาย นะเออ ทำไมพระเถระทั้งหลายเนี่ย เวลา ท่านด่าญาติโยมเนี่ยด่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย นะขอโทษนะด่าไอ้สัตว์ไอ้อะไรต่างๆเนี่ย ไอ้ห่า ไอ้ชิบหาย อะไรต่างๆเนี่ย ลูกศิษย์ลูกหาโอ้โหชื่นใจหลวงพ่อด่า นะหลวงพ่อด่า เป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง นะ อันนี้คือบารมีคือความเคารพศรัทธานับถือ แต่บางทางบางครั้งเราไปเห็นพระเถระท่าน ท่านที่มีบารมีท่านพูดอย่างนั้น อย่าไปเลียนแบบอยู่นะ นะเออ จะไปไอสัตว์จะไปไอหาอะไรต่างๆนี่ ต้องดูก่อนว่าบารมีตัวเองแค่ไหน คำพูดนี้บางทีพอพูดไปคนฟังนั้นเขาไม่ได้ศรัทธาไม่ได้ ถือเป็นครูบาอาจารย์บางทีก็เกิดความโกรธก็ได้ นะเอ่อเพราะฉะนั้นต้องดูเราดูพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นแนวทางว่าเออพระพุทธเจ้าต้องอาศัยการทำให้เกิดความคุ้นเคยอะไรต่างๆสมภารเจ้าวัดต่างๆก็ต้องสร้างบารมี แต่ให้ญาติโยมเขามีศรัทธามีเลื่อมใสมีความคุ้นเคย เมื่อมีความศรัทธาเลื่อมใส ต่างๆแล้ว ความเคารพนับถือต่างๆคำพูดที่ แม้บางแม้คนอื่นฟังเหมือนจะเป็นคำหยาบ แต่ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาจะรู้ว่า จิตใจของหลวงพ่อจิตใจของพระเถระรูปนั้นท่านมีจิตใจเป็นอย่างไร อาศัยการที่ ได้สัมผัสกันมายาวนานเนี่ย คำพูดพวกนี้ไม่สามารถที่จะหักล้างความศรัทธาได้เพราะว่ารู้ว่าเจตนา จิตใจของท่านมีเมตตากรุณาคำพูดนี้เป็นเพียงแค่ การ ตักเตือนเป็นการให้แนวคิดแค่นั้นเองไม่ใช่เกิดมาจากความโกรธไม่ใช่เกิดมาจากความความความ คิดร้ายแต่ประการใด นะ เป็นการพูดด้วยความเมตตา เพราะฉะนั้นนี่นี่เป็นพระเป็นเณรทั้งหลายเราก็ถือว่าแนวทางพระพุทธเจ้านี้เป็นแนวทางที่ที่ให้เราในการที่จะเผยแผ่พระศาสนา อย่าท้อแท้ นะเออการพูดการอะไรต่างๆคนทำไมไม่ฟัง ก็ต้องค่อยอาศัยเวลาอาศัยศรัทธาให้เกิดขึ้นนะอันนี้สำคัญนี่เป็นเป็นแนวทางอย่างหนึ่งที่อยากจะพูด แล้วก็ ข้อคิดจาก ปัญหาเรื่องนี้เราจะเห็นว่า พระพุทธองค์นั้นต้องการที่จะสอนพราหมณ์ให้เข้าใจถึง ถึง ความเป็นจริงของของของชีวิตเนี่ย นะความเป็นจริงของชีวิตคือความสูญเสียต่างๆเป็นเป็นการแสดงสัจธรรมอริยสัจเนี่ยคือคือทุกข์เนี่ย ความความเสื่อมความผิดหวังอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องปกติต่างๆธรรมดาที่จะเกิดขึ้นกับเราได้ เราทุกคนอยู่ในโลกเนี่ยมันหนีไม่ได้จากเรื่องโลกธรรม ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศนินทานินทาสรรเสริญสุขทุกข์อะไรต่างๆความผิดหวังความสมหวังอะไรต่างๆเนี่ย มันหนีไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยเนี่ยมันคืออะไร นะพระพุทธเจ้าต้องการสอน ในที่นี้พระพุทธเจ้าทรงยกตัณหายะชัยเตโสโกหรือตัณหายะชัยตีโสโกเดียวกัน นะความโศก ย่อมเกิดเพราะตัณหา ตัณหายะชัยชัยตีหรือชัยเตพยัง ภัยย่อมเกิดเพราะตัณหา ทรงยกความโศกเศร้าเสียใจก็ตามภัยอันตรายต่างๆก็ตามเนี่ยนะนี่เป็นเป็นตัวอย่างของสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายความเศร้าโศกเสียใจก็คืออารมณ์ที่เกิดขึ้นภายในใจของเราความเศร้าโศกความรันทดความหดหู่ความท้อแท้ต่างๆเนี่ย โศโกเป็นคำคำแทนทั้งสิ้น มันเกิดเพราะตัณหาคือความอยาก ความอยากของคนเราเนี่ยตัณหาความอยากอยากมีอยากเป็น อยากไม่มีอยากไม่เป็น นะอยากจะได้สิ่งนั้นอยากจะได้สิ่งนี้ เป็นกามตัณหา อยากจะเป็นอย่างนั้นอยากจะเป็นอย่างนี้เป็นภวตัณหาอยากไม่เป็นอย่างนั้นอยากไม่เป็นอย่างนี้เป็นวิภวตัณหา อยากไม่เป็นนะไม่ใช่ไม่อยากเป็นนะ เอออยาก นะเราพอพอเราแปลว่าไม่อยากเป็นมันก็กลายเป็นไม่ใช่ตัณหาไปแท้ที่จริงคืออยากจะไม่เป็นคือหมายความว่าอยู่ในภาวะที่เราไม่ปรารถนาไม่ชอบใจและอยากจะพ้นไปจากภาวะอย่างนั้น นะ อยู่กับภรรยาคนนี้ อยากจะพ้นไปจากภรรยาคนนี้นั่นน่ะวิภวตัณหา นะเออถ้าแปลแปลเข้าสภาวะคืออยากจะ ไม่ไม่มีไม่เป็นสิ่งนั้น นะวิภวตัณหา นะเพราะฉะนั้นไอ้ตัณหาความอยากอยากมีอยากได้อยากเป็นอยากได้ในสิ่งที่รักอยากเป็นในสิ่งที่ชอบอยากไม่เป็นในสิ่งที่ชังเนี่ย เป็นเหตุให้เราเกิดความเศร้าโศกเสียใจเพราะมันพอมันไม่ได้อย่างที่เราต้องการก็เกิดความเศร้าโศกเสียใจหรือในขณะเดียวกัน ก็ ภัยต่างๆภัยอันตรายต่างๆที่เกิดก็เกิดมาจากตัณหาเช่นเดียวกันภายทั้งภายในภายนอกต่างๆบางทีพอความอยากแล้วเรา อยู่ในอยู่ในขอบเขตที่ไม่สามารถจะควบคุมไม่สามารถที่จะ บังคับบัญชาได้ตัณหาทำให้เราไปทำอะไรในสิ่งที่ไม่ควรทำต่างๆเช่นการ กระทำชำเราอะไรต่างๆก็มาจากตัณหา การลักขโมยต่างๆก็มาจากตัณหา นะเพราะฉะนั้นตัณหานี้ทำให้เกิดภัยภัยจากการติดคุกติดตารางมันภัยจากการถูก ทำร้ายอะไรต่างๆบ้างจากทุกขติบ้าง มันมันเกิดมาจากตัณหาทั้งสิ้น นะ แล้วก็ตรัสตอบมาว่า ตัณหายะวิมุตตสะก็คือถ้าพ้นนะคนที่หลุดพ้นจากตัณหาได้เนี่ย นัตถิโสโกกุโตไปยัง ความโศกความ เศร้าเสียใจความรันทดความหดหู่อะไรต่างๆมันก็ไม่เกิดกุโตไปยังเมื่อความโศกไม่มีภัยมันจะมาจากไหน นะอันนี้ ในในธรรมบทเนี่ยใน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 บริเวณพระธรรมบทส่วนนี้พระพุทธองค์ตรัสไว้หลายหลายหลายส่วนนะ นอกจากตัณหายะชายเตโสโกก็ตรัสปิยโตชายเตโสโก ความโศก เกิด จากสิ่งที่รักนะปิยโต ชายเตพยัง คือคือใช้เปลี่ยนศัพท์แค่นั้นเองจากจากตัณหายะก็กลายเป็นปิยโตจากสิ่งที่รักบ้าง จาก รติรติโตจากความ รักบ้าง นะเปมโตจากความรักบ้าง รติโตจากความกำหนัดยินดีอะไรต่างเนี่ยนะเปลี่ยนเปลี่ยนศัพท์แค่นั้นเองนะแต่ว่าเป็นเหตุให้เกิดความโศกความความเกิดภัยเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้เกิดความโศก สิ่งที่ทำให้เกิดภัยก็คือ ตัณหาความอยากนะหรือแม้แต่ ปิยโตนะปิยโตพระพุทธเจ้าตรัสปิยโตชัยเตโสโกความโศกย่อมเกิดจากสิ่งที่รักปิยโตชัยเตพยังภัยย่อมเกิดจากสิ่งที่รักปิยโตวิมุตตสะนัตถิโสโกกุโตปยัง คนที่พ้นจาก สิ่งที่รักแล้วก็ภัยก็ไม่เอ่อความโศกก็ไม่มีภัยก็ไม่มีนะความหมายเป็นในทำนองเดียวกันเปลี่ยนแต่ เปลี่ยนแต่สิ่งที่เป็นต้นเหตุจากตัณหาเป็นเป็นสิ่งที่รักบ้างเป็นความรักบ้างนะก่อให้เกิดผลอย่างเดียวกันก็คือความความเศร้าโศกเสียใจ เพราะฉะนั้นประสงค์ที่จะโปรดพราหมณ์นะโปรดพราหมณ์ก็มาทำคุ้นความคุ้นเคยเมื่อพราหมณ์ประสบกับเหตุ นะ ที่ไม่พึงปรารถนานะนาข้าวเสียหายอะไรต่างๆและเกิดความเสียอกเสียใจพระพุทธเจ้าก็ตรัส นะ นำสิ่งเหล่านี้มามามาตรัสให้เห็นว่า เพราะอะไร นะให้มองเห็น ต้นตอว่าไอ้ความโศกเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร นะนี่คือหลักของอริยสัจ เพราะฉะนั้นหลักของอริยสัจทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ย ปัญหาทุกข์ก็คือตัวปัญหาคือความทุกข์ต่างๆ พระพุทธเจ้าสอนให้เรากำหนดรู้ เนี่ย กำหนดรู้ว่าอ๋อความเสียหายนามันเสีย ความผิดหวังอะไรต่างๆเนี่ยเรากำหนดรู้นะ รู้ว่าอ๋อนี่มันเป็นเป็นเป็นความเสียหายรู้เฉยๆ นะ รู้ ให้เกิดปัญญา ใช้จะทำหน้าที่ปริญญากิจก็คือทำหน้าที่กำหนดรู้นะไม่ต้องไม่ต้องเกินเลยไปจากนี้ อย่าไปใส่ความรู้สึก นะ เป็นการใช้ปัญญา นะ ใช้ปัญญาไม่ได้ใช้อารมณ์ นะพิจารณาด้วยปัญญาอ๋อความเกิดใช่ไหม ความพลัดพรากใช่ไหมความผิดหวังใช่ไหม ใช้ปัญญาในการพิจารณา พอรู้ว่าไอ้นี่เป็นความทุกข์เป็นปัญหาต่างๆนามันเสียอะไรต่างๆเนี่ยมองมาที่สมุทัยคือต้นเหตุ นะ ต้นเหตุมันมาจากอะไร เพื่อเราจะได้แก้ปัญหาได้ตรงจุด นะถ้าเราไม่ไม่รู้ต้นเหตุเนี่ยมันแก้ปัญหาไม่ได้ความโศกความพิไรลำพันธ์ก็อยู่เงี้ย มันหายไปไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึงชี้ชี้ปังไปเลยว่า ต้นเหตุของ ของความโศกนี่ก็คือตัณหาก็คือละสมุทัยนั่นเอง สมุทัยต้นเหตุของตัณหา นะเพราะฉะนั้นคนเราทุกคนความโศกความเสียใจอะไรต่างๆเนี่ยความหวาดกลัวอะไรต่างๆเนี่ยต้องดูต้นเหตุ นะ ถ้าเราไม่ดูต้นเหตุเราก็แก้ไม่ได้ นะ ไอ้ ไอ้หนูตัวหนึ่ง มันกลัวมาก นะมันกลัวแมว เกิดความหวาดวิตกเกิดความกลัวมากกลัวแมว เทวดาก็สงสาร เออ เทวดาก็สงสารอ้าว เสก ให้หนูนี่กลายเป็นแมว พอมันเป็นแมวปุ๊บ แทนที่ความกลัวมันจะหายไป มันกลัวสุนัขกลัวหมา อ่า กลัวสุนัขซะอีกแล้วเออความกลัวยังตามมา กลัวสุนัขอ้าวเทวดาสงสารอ้าวเสก ให้ จากแมวกลายเป็นสุนัข พอมันเป็นสุนัขปุ๊บ แทนที่มันจะหายกลัวอ้าวกลัวเสืออีก อ้าวความกลัวยังตามมาอีก นะ เทวดาก็สงสารเอาเสก จากจากสุนัขให้กลายเป็นเสือ พอเป็นเสือปุ๊บโอ้โห เสือเป็นเจ้าป่าแทนที่จะเกิดความ ขาไม่ไม่ไม่หวาดไม่กลัว มันกลัวอะไรกลัวนายพราน กลัวนายพราน พอกลัวนายพรานความกลัวยังตามมาอีก เทวดาก็บอกเออ เสกให้กลับไปเป็นหนูเหมือนเดิม เพราะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย อยู่ที่ ความกลัวในจิตใจถ้าตราบใดที่ไม่กำจัดต้นเหตุของความกลัวอยู่ในจิตใจก็ได้ ไปอยู่ตรงไหนมันก็กลายความความกลัวเป็นแบบของหนูตลอดไป เราทุกคนก็เหมือนกัน มีอะไรที่อยู่ในใจเนี่ย ถ้าเราไม่สามารถที่จะมองที่ต้นเหตุไม่สามารถที่จะกำจัดต้นเหตุได้เนี่ย มันก็ อยู่นั้น ความทุกข์ก็เหมือนกัน นะ ความทุกข์ถ้าเรามีความทุกข์อยู่ที่ใจเนี่ย ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราจะหนีปัญหาก็หนีไม่ได้ถ้าเราไม่สามารถที่จะแก้ ตรงใจของเราได้นะใจเราก็ไม่มีไม่มีทางที่จะหนีความทุกข์ได้ นะแต่ถ้าเรามองพิจารณาความทุกข์ต่างๆแล้วก็แก้ที่ต้นเหตุแล้วก็แก้ความ วิตกกังวลต่างๆแก้ ปัญหาต่างๆที่อยู่ในใจของเรา นะ เช่น ถ้าเรา เกิดความทุกข์ เพราะ เหตุนั้นเหตุนี้ นะ เพราะเหตุนั้นเหตุนี้สามารถแก้ได้มันก็ความทุกข์เรื่องอื่นต่อไปอีก เพราะฉะนั้น ต้องพยายามดูใจกำหนดใจเราว่าเป็นอะไรความวิตกกังวลความความอะไรต่างๆความหวาดกลัวต่างๆเนี่ย นะ เอ่อ บางทีแม้ แม้เหตุนั้นเหตุนี้อะไรต่างๆก็อยู่ที่อยู่ที่วิธีคิดอยู่ที่การมอง นะ ถ้าการมองของเราไม่ได้ ไม่ได้ เปลี่ยนแปลงไป นะหรือมองไปในทางที่ แง่ลบ ทุกอย่างมันก็ไม่ได้เกิดการพัฒนาต่างๆเพราะฉะนั้นต้องมองมองอะไรต่างๆตามความเป็นจริงแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถที่จะแก้สามารถที่จะคลายได้เพราะฉะนั้นต้องใช้ใช้ปัญญามองนะอย่ามองด้วยความรู้สึกอย่ามองด้วยอารมณ์นะถ้าใช้ปัญญามองแล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาแล้วก็สามารถที่จะคลายความวิตกกังวลคลายความทุกข์ในใจของเราได้ อันทุกข์สุขอยู่ที่ใจไม่ใช่หรือ ถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใสถ้าไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจ เราอยากได้ความสุขหรือทุกข์หนานะเพราะฉะนั้นพราหมณ์คนนี้เกิดความทุกข์ใจเพราะข้าวข้าวกล้าเสียหายนะพระพุทธเจ้าก็มาชี้ว่า สิ่งที่เป็นทุกข์นั่นก็คือตัณหาความความอยาก ต่างๆนะแต่ถ้าเราคลายตรงนั้นได้ความหวังที่จะได้อะไรต่างๆเนี่ยมองตามความเป็นจริง มันก็สามารถที่จะคลายได้นะชีวิตเราก็สิ่งเหล่านี้นี่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราเกิดความโศกเกิดความผิดหวังเกิดความท้อแท้หดหู่นะก็คือความอยากกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานี่แหละ ที่พัวพันกับชีวิตของเรานะเพราะฉะนั้น พยายามใช้หลักของอริยสัจกำหนดรู้แล้วก็ ขจัดต้นเหตุของปัญหาต่างๆโดยใช้หลักของ อริยมรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้องคิดถูกต้องอะไรต่างๆแล้วก็ทำถูกต้องนะแล้วก็สามารถที่จะแก้ได้นะวันนี้หยิบปัญหาบาลีสนามหลวงนะมาเป็น เบื้องมาเป็นอุทาหรณ์และเป็นในการ แยกแยะนะในแนวทางการเผยแผ่พระพุทธเจ้าแล้วก็หลักธรรมะก็คิดว่าในวันวันนี้ซึ่งเป็นวันสอบประโยคปทแปดปทเก้าแล้วก็เป็นวันหยุดนะก็น่าจะเป็น เกร็ดเล็กๆน้อยๆสำหรับท่านทั้งหลายก็ขอสำหรับนักเรียนประโยคปทแปดปทเก้าก็พยายามตั้งสตินะตั้งสติตั้งใจทำให้ดีโดยเฉพาะ แต่งฉันกับแต่งไทยนั้นเป็นวิชาที่หนักนะแต่งฉันก็ นักเรียนประโยคแปดก็พยายาม ถอดความนะถอดความแล้วก็แต่งฉันให้ถูกกันนะนะรักษากลุ่มไวยากรณ์ไว้แต่งไทยก็พยายามตีเนื้อหาสาระของภาษาไทยให้แตกนะปัจจุบันนั้นทั้งแต่งฉันแต่งไทยนั้นก็ไม่รู้ว่าแม่กองบาลีสนามหลวงท่านจะออกจาก จากเล่มไหนก็คง คือไม่มีไม่มีตำราที่เป็นกิจจลักษณะก็เหมือนสมัยก่อนครอบจักรวาลจะหยิบข้อความภาษาไทยส่วนไหนมาออกสอบก็ได้เพราะฉะนั้นก็เป็น เป็นเรื่องที่วัดฝีมือนะวัดความสามารถในการแต่งฉันในการแต่งไทยของนักเรียนทุกรูปนะครับในที่สุดนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลคุณงามความดีและความตั้งใจของทุกรูปนั้นขอให้ทุกรูปมีสติปัญญาแจ่มใสสามารถสอบได้ด้วยกันทุกรูปทุกท่านเทอญ